คุณสุรัตน์คะ คือจะไม่ถามนะว่าชอบไม่ชอบนายกคนใหม่ แต่จะถามว่า อยากให้นายกคนใหม่ทำอะไรบ้าง
โอ้เป็นคำถามที่เป็นคำถามยอดนิยมเลยเนาะ
<laughs> แน่นอน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ คือเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะผมเข้าใจว่าเรื่องการท่องเที่ยวปกติแล้วเนี่ยอันนี้พูดในมุมท่องเที่ยวก่อนนะ
ค่ะ
ก็คือการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆก็อยู่ในส่วนของพรรคเดิมอยู่แล้วแล้วก็เข้าใจว่าพรรค ก็ยังจะดูแลต่อ
อืม ค่ะ
ถ้าในแง่ของ การบริหารเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
มันค่อนข้าง มั่นใจว่าแม้แต่รัฐมนตรีเขาคงไม่เปลี่ยนมั้ง
<laughs> คือ
อันนี้ในมุมนี้นะในมุมนี้ที
ค่ะ
นี้ถามว่าเฮ้ยห่วงไหมท่าน อายุยังน้อยอยู่
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยคนอายุน้อยเนี่ยจะได้เปรียบ
อืม เพราะมีความคิดใหม่ๆ
ในมุม
ไอเดียใหม่ๆ
ถูกแต่ว่า ต้องฟังคนเก่านะ
<laughs>
คือคนใหม่เนี่ย ไอเดียจะบรรเจิดท่องเที่ยวเนี่ยมีหลายอย่างผมยกตัวอย่างนะครับ
อ่า
บางทีมันเป็นเรื่องของความเข้าใจดีๆเนาะอย่างเช่น วันที่เรายกเว้นวีซ่าจีนเนี่ยฟรีวีซ่าให้คนจีนเข้ามาเนาะ
อืม ค่ะ
วันนั้นก็เข้าใจว่านายกไปฟังจากเนี่ยภาคเอกชนบ้างอะไรบ้างมาแล้วบอกว่าเฮ้ยยกเลิกวีซ่าเดี๋ยวคนจีนจะเข้ามาเยอะแยะเลยวีซ่าฟรีเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม
มันจะเยอะ มันก็เลยประกาศออกมา
อืม
อืม
ทีแรกเป็นวีซ่าฟรี
ค่ะ
วีซ่าฟรีคือต้องทำวีซ่าแต่ไม่เก็บค่าวีซ่า
ค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็ไปเปลี่ยนเป็น ไม่ต้องทำวีซ่าเข้ามาได้เลย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
บริบทแตกต่างเยอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราพูดถึงคนท่องเที่ยวเขาแน่นอนถ้าเกิดไม่มีวีซ่าเลยมันเข้ามาแน่นอน แต่บังเอิญมันมีบริบทอีกบริบทหนึ่งคือบริบทเรื่องความมั่นคง
อืม ค่ะ
บริบทที่คนเข้ามาที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีปัญหา
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นอยู่เนืองๆละ
ค่ะ
นะทีนี้เราก็ต้องถามว่าไอ้ระบบการให้ฟรีวีซ่ากับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย เราเป็นประเทศแรกไหมในช่วงหลังเนี่ยนะ
ก็ไม่ใช่ประเทศแรก
ต้องตอบว่าไม่ใช่ตอนนั้นเนี่ยสิงคโปร์ให้ก่อนเราสักประมาณ
อืม
ไม่เกินเดือนนะ
ค่ะ
ผมจำไม่แน่ใจทีแรกผมยังเข้าใจผิดว่าไม่รู้ไทยให้ก่อนหรือสิงคโปร์ให้ก่อน แล้วก็
อืม
อืม
ต่อด้วยมาเลเซีย
ค่ะ
ทีนี้เป็นอย่างนี้ฮะ สิงคโปร์เขาให้แต่แล้วทำไมสิงคโปร์มีปัญหา เขาไม่เหมือนบ้านเราเดี๋ยวก็มีคนมาแย่งขายของบ้างเดี๋ยว <laughs> อันนั้นคือปัญหาของการระบบการจัดการ
ค่ะ
ที่เราไม่ได้ไปวางเรื่องนี้ก่อนแล้วเราก็ไปเปิดเลย
อืม
มันก็เลยทำให้ ตอนนี้เราไม่จะไปเก็บเรื่องนี้ยังไงอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งถ้าเกิดคนของฝ่ายรัฐบาลฟังก็ฝากเรื่องนี้ไปด้วยก็แล้วกันว่า เราจะไปคิดแบบสิงคโปร์ไม่ได้เพราะสิงคโปร์มีระบบ การป้องกันความมั่นคงเรื่องของระบบการสแกน พวกนี้เขามีไงเราไม่มี
อืม
กลายเป็นว่าถือพาสปอร์ตเล่มหนึ่งแล้วก็ เข้ามาได้เลยเงี้ยแล้วเข้ามาแล้วไม่ใช่นักท่องเที่ยวจริงตัวจริงด้วย
มาได้เลย
อืม
เนี่ยคือปัญหาซึ่งเราเกิดผลกระทบเรื่องอื่นเข้าไปด้วย
อืม
อืม
นะครับก็นี่คือประเด็นก็ผมก็ดูจากตัวเลข จริงๆแล้วตัวเลข ค่อนข้างดีนะ
หมายถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช่ไหมคะ
จน ตั้งแต่วันที่1 มกราคมจนถึงวันที่15 สิงหาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขคนเข้าประเทศไทยเราอยู่ที่22 ล้านคนกว่า
อืม
เป้าหมายอยู่ที่ประมาณ30ถูกไหม30 กว่าก็เข้าใจว่าไตรมาสหลังเนี่ย อีก8 ล้านกว่าน่าจะ ไปถึง
อืม
น่าจะไปถึงแต่อันนี้คือตัวเลขนะนี่คือตัวเลข
ค่ะ
แล้วก็จีนอยู่ที่ประมาณ4.5 ล้านนะมาเลเซียก็3 ล้านก็ตรงเป้าหมดแต่เพียงแต่ว่า มันมีบางประเทศที่เรากำลังมองว่าเราจะต้องไปเจาะยังไงบ้างเนาะ
อืม
อืม
ที่ผมสนใจที่สุดเลยลำดับ7เนี่ยคือไต้หวันนะฮะ
ค่ะ
หมายถึงชวน
ไต้หวันวันที่15
ค่ะ
สิงหาเนี่ยเข้ามาทั้งหมดประมาณ 670,000 คนก็แสดงว่าพอถึงปลายปีก็800,000 กว่า
อืม
ถ้าเกิดไต้หวันถึงเป้า100
อืม
ล้าน1 ล้านเมื่อไหร่เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับนักท่องเที่ยวไต้หวันนะเพราะว่าไต้หวันเนี่ย นักท่องเที่ยวเขาเนี่ยเข้ามาในมาตรฐานที่มันต่างกับตลาดจีนค่อนข้างสูง
มาตรฐานเขาจะมีกำลังซื้อสูงกว่าเหรอคะ
ไม่ใช่มาตรฐานของทัวร์
อื
อ
มืค่ะ
ม
มันอย่างนี้ฮะกำลังซื้อเนี่ยบางทีเราก็จะคุยกันเรื่องกำลังซื้อเนาะ
ค่ะ
ทั้งคุณนุ้ยผมเข้าใจครับกำลังซื้อเราหมายความว่าใช้เงินนะ
อาใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่การใช้เงินเนี่ยถามว่าเงินมันตกอยู่ที่แผ่นดินเราเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมฮะ ใครเป็นคนมาทำทัวร์กลุ่มนี้ใครเป็นคนมารับประโยชน์จากกลุ่มเหล่านี้
อืม ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยไปมองว่าโอ้นักท่องเที่ยวจีนตอนนี้เข้ามาใช้จ่ายคนละ60,000 บาท ต่อคนต่อทริปอย่างเงี้ยทีนี้ไอ้60,000
อืม
บาทถามจริงว่ามันตกที่แผ่นดินเราอยู่เท่าไหร่
อ๋อ
<chuckles>
อันนี้นี่ก็ เวลาน้อยอย่าไปเจาะลึกน่าจะเจาะลึกเราไปหาเวลามาเจาะลึกอีกทีนึง
ค่ะ
อันนี้คือเวลาเราดูจำนวนนักท่องเที่ยวดูจำนวนper
เออ
head เนี่ย
ค่ะ
บางครั้งอย่าง per head เนี่ยนะผมยกตัวอย่าง หลายคนเนี่ยเขาอยากไปมองตลาดอาหรับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซาอุดีหรือจะเป็นตลาดอาหรับนะเราเข้าใจว่าเงินเขาเยอะ เขามาแล้วใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
ตกหัวประมาณ90,000 กว่าถึง100,000 บาทนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ทีนี้ฟังแล้วโอ้โหเราต้องไปเจาะตลาดนี้นะแต่อย่าลืมนะตลาดนี้มาเขาเที่ยวอะไร
อืมอืม
เขามาเขาใช้จ่ายกับอะไรที่ค่อนข้างเยอะ
อืม ส่วนใหญ่อาหรับมาประเทศเราเนี่ยเขาจะมาเรื่องสุขภาพเยอะนะ
อืม ช็อปเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อมา
ตาม
ฉะนั้น
รักษาอะไรอย่างเงี้ยบำรุง
เงินที่ใช้เยอะดูหุ่นอยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ใช่
มันไม่ได้กระจาย
อืมอืมอืม
นะครับตอนนี้ถ้าเกิดถามว่า ขออนุญาตก็ สื่อถึงภาครัฐเลยนะว่า
ค่ะ
ภาครัฐก็พยายามบอกว่าจะให้ไปเปิดเมืองรองเมืองรองเมืองรองเนาะ
อืม
อืม
ก็ถูก
ค่ะ
ช่องทางก็ถูกแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ย เมืองรองนี่ไปยังไงล่ะ
วิธีการล่ะ
อืม
ถูกไหมแล้วคือ ไอ้ transport เราไปถึงไหม
อืม
อืม
หนึ่งนะเพราะว่าต้องมีความสะดวกด้วยแล้วคนที่เมืองรองเข้าใจมากน้อยขนาดไหนผมอยากเรียนอย่างนี้นะว่า
อืม
ผมขอเปรียบเทียบช่วงโควิดนะ ระหว่างเรากับ เวียดนาม เราสังเกตดูว่าช่วงหลังโควิดปุ๊บเนี่ยเวียดนามนี้เรื่องการท่องเที่ยวนี่เขาบูมมากเลย
ค่ะ
<chuckles>
แต่ส่วนใหญ่เขามาจาก man-made
อื
เห็นไหมมีทั้ง
ม ของที่สร้างขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
ปูกวกมีนู่นมีนี่
อ่า
เออ
เยอะแยะเลยแต่ส่วนใหญ่นี่
ค่ะ
man-made แล้ว man-made มาจากไหน man-made ส่วนใหญ่
ธรรมชาติก็สู้เราไม่ได้
รัสเซียเป็นคนลงทุนให้
อืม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 
มันมีคนเข้ามาลงทุนให้ ก็มันก็เลยเอ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็เราเปิด entertainment ดีไหม
อืม
ก็ให้คนอื่นมาลงทุนเหมือนกัน
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างกันคือเรื่องของการจัดการ
ค่ะ
และบ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มี man-made มากเท่าไหร่นะแต่เราโชคดีที่ว่าโควิดที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่อง BCG พอจำได้เนาะสมัยนู้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จะคุยกันเรื่องท้องถิ่นเรื่องอะไรพวกนี้ฉะนั้นเราควรที่จะเอาสิ่งที่เรามีที่ท้องถิ่นแล้วก็เราไปสร้างเพิ่ม หมายความว่าท้องถิ่นเนี่ยเริ่มเข้าใจละท่องเที่ยวเป็นยังไง
อืม
เราเปรียบเทียบเรื่องหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของ supply นะอย่างเช่นเรื่องของเกี่ยวกับ ศูนย์ประชุมอย่างเงี้ยเปิดประชุมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเปรียบไปสู้กับสิงคโปร์เราสู้เขาไม่ได้
ค่ะ
สิงคโปร์นี่เขาลงทุนหนักกว่าเราเขาสามารถดึงการประชุมทั่วโลกเข้าไปที่เขาเยอะแล้วก็ความสะดวกของเขาสูงกว่าเรา
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาไม่มีคือชุมชน
อืม
ทำไมเราก็ต้องไปพัฒนาชุมชนเราสามารถรับการประชุมได้เป็นกลุ่ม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 
อืม อืมอ
ชุมชนได้ประโยชน์ท้องถิ่นได้ประโยชน์แล้วก็การลงทุนตัวนี้
ื ม
การสื่อสารไปถึงกลุ่มเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญทีนี้
ค่ะ
ถามว่าเอาเงินอะไรมาช่วยชุมชนล่ะในการพัฒนาล่ะ
อืม
อืม
ห้องน้ำต้องดีนะเวลาคนไปประชุมเนี่ยนะต้องมีห้องน้ำที่ดี ถูกไหมฮะต้องมี
อืมค่ะ
ค่ะ
ห้องน้ำที่ดีต้องมีความสะอาดต้องมีความรู้อะไรพวกนี้ต้องมีคนอะไรเงี้ยที่สามารถจะช่วยชุมชนได้เนี่ย มันต้องมีเงินเข้าไปช่วยฉะนั้นไอ้เงิน
อืม
supply ตัวนี้ใครเป็นคนดูแล
อ
อืม
มันก็คือเรื่องของมาตรฐานล่ะมันต้องสร้างมาตรฐานต่างๆไม่ว่าจะมาตรฐานการท่องเที่ยว
ืม
supply เรื่องรถเรื่องเรือเรื่องอาหารเรื่องแหล่งโอ้เต็มไปหมดเลยแหล่งท่องเที่ยวอะไรเต็มไปหมดแต่ตอนนี้เราไม่มีเงินเข้าไปดูแลนะ
อืม ค่ะ
อืม
ตอนนี้ปัญหาคือ ทุกภาคส่วนทุกกระทรวงของบ้านเราตอนนี้ พอพูดถึงของงบประมาณเนี่ย ผมมั่นใจเลย สร้างถนนเพื่อการท่องเที่ยว ตรงนี้ก็เพื่อการท่องเที่ยวตรงนั้นเพื่อการท่องเที่ยวหมดเลย
<chuckles>
อืม
แล้วจริงๆแล้วเพื่อการท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า
อืม
พอได้งบประมาณไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปถึงหรือเปล่า ดังนั้นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เลยมีเงินตรงนี้น้อยมาก
<chuckles>
ค่ะ
ผมกำลังจะเอ่ยถึงเรื่องหนึ่งคือ เรามีเงินเรากำลังพูดถึงเรื่องเงินกองทุนเพื่อการท่องเที่ยว
ค่ะ
ตามพรบ ท่องเที่ยวแห่งชาตินะ หลายคนที่เข้าใจกันว่าที่เรียกกันว่าเงินค่าเหยียบแผ่นดินเคย
ค่ะ
พอจำได้ใช่ไหม
โอเคยได้ยินค่ะ
ค่ะ
คุณนุ้ยนะ
ค่ะ
ก็อย่างนี้ ไอ้เงินค่าเหยียบแผ่นดินฟังแล้วมันเป็นภาพลบมาเที่ยวเมืองไทยน้องมีทำไมต้องมีค่าเหยียบแผ่นดิน
<chuckles>
อืมอืม
มันเป็นภาพลบแต่ว่าจริงๆลักษณะการเก็บเงินเพื่อที่จะเข้าเป็นกลุ่มเป็นกองทุนเนี่ย มันทำกันอยู่ 40-50 ประเทศนะ
อืม
ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือญี่ปุ่น
ค่ะ
เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย เราไม่รู้สึกหรอกว่าเราจ่ายเงินตัวนี้ด้วย เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก็บ 1,000 เยน กับสายการบินเขาเก็บ
ค่ะ
อืม
จากการนั่งเครื่องบินอ่ะ
อา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเงินกองทุน
ค่ะ
เราไม่มี
อืม
แล้วตอนนี้ถึงวันนี้ แผนที่ว่าจะเก็บตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ถึงวันนี้ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วแต่รัฐบาลบอกว่าไม่ให้เก็บกลัวว่านักท่องเที่ยวไม่พอใจ
อืม อ
ทีนี้ผมถามืว่า
อืม
ม
300 บาทจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่พอใจไหมก็ในส่วนตัวนะในฐานะเป็นเอกชนด้วย
อืม
ค่ะ
ผมว่าต้องรีบเก็บเพื่อให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามีเงิน
เอาไว้พัฒนา
กองทุนตัวนี้เพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวดูแลแหล่งท่องเที่ยวดูแลพัฒนามาตรฐาน
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดอะไรพวกนี้ต้องใช้เงินตัวนี้เพราะว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเงินน้อยมาก
ค่ะ อา
กรมการท่องเที่ยวดูแลเรื่องมาตรฐานของการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ย56มาตรฐานเนี่ยโดยใช้เงินประมาณ10 ล้านบาท
ค่ะ
มันทำไม่ได้เพราะว่ามาตรฐานนี่จริงๆต้องเอกชนต้องมีส่วนร่วม
อืม
คือหมายความว่าเอกชนต้องเข้าไปอยากจะได้มาตรฐานเพื่อที่จะปรับมาตรฐานให้มันสูงขึ้น
อืม
โดย อย่าเอาภาระทั้งหมดมาอยู่ที่ เอกชนผมยกตัวอย่างคล้ายๆเพราะ
อืม
ISO อ่ะ
อืม
ทำไมทุกคนขอ ISO หมดเลยจำเป็นต้องขอถ้าเกิดคุณไม่มีนี่คุณไม่ผ่านมาตรฐานธุรกิจทำไม่ได้
ค่ะ อืม
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ยอมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นอุตสาหกรรมก็มีเงินพอที่จะใช้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาตรฐานอาหารมาตรฐานเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ท่องเที่ยวเราเป็น SME
อืม
ครับ
อืม
ผมก็เลยขออนุญาตชี้ช่องนี้ไปก่อนมี
ค่ะ
อ
อะไรจะถามเพิ่มเติมไหมคืรับ
ตอนนี้คือ
ม
จะอยากจะรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยได้ยินคำว่าทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ยังตอนนี้ยิ่งกว่าศูนย์เหรียญอีก
เป็นยังไง
เป็นยังไง <laughs> คือศูนย์เหรียญเนี่ยเรากำลังจะบอกว่ามาเที่ยวประเทศไทยโดยไม่ต้องไม่ได้เอาเงินเท่าที่ไม่มีค่าทัวร์
อ่า
ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะ จะศูนย์เหรียญจะทำต่ำกว่าทุนยังไงก็ตามคือกฎหมายก็เรียกว่าต่ำกว่าทุนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ว่าใครเป็นคนทำทัวร์เหล่านี้
อืม
อ่า
สมมติว่าวันนี้ผมสุรวัฒน์นะผมเป็นบริษัททัวร์แล้วผมทำทัวร์ต่ำกว่าทุน
ค่ะ
ถ้าเกิดไอ้นี่อาจจะผิดกฎหมายเนาะ แต่ถ้าเกิดพูดตามความเป็นจริงผมทำต่ำกว่าทุนแต่ผมยังอยู่ได้
อืม
สมมติก็แสดงว่าผมมีกำไร ถ้าเกิดผมเป็นคนไทย เม็ดเงินก็อยู่เมืองไทย
อืม
ภาษีก็ยังเก็บได้ทุกอย่างยังอยู่เมืองไทยหมดเลยเพราะผมไม่ได้ไปเอาอะไรจากต่างประเทศนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ เงินเหล่านี้เนี่ย มันต้องคืนไปที่เมืองนอกด้วย
อืม
เพราะต้องไปซื้อหัวมาไอ้นั้นไม่เป็นไร แต่ปัญหาหนักที่สุดคือวิธีการ เอาเงินคืนกำไรคืนมาเนี่ย
อืม
ให้ผ่าน break even เขาต้องใช้มัคคุเทศก์ต่างชาติ
ค่ะ
อืม
เขาต้องซื้อของที่นี่ของประเทศไทย
อืม
อืม
แล้วก็ ซื้อของที่แพงเกินกว่าเหตุ เอาแล้วก็มาตรฐานก็ต่ำ อย่างนี้แหละมันเป็นการทำให้ภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวเราเสียหาย
อืม
อื
ฉะนั้นต
คือ
ัวศูนย์เหรียญเนี่ยเราต้องชี้ไปในมุมนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนไทยเป็นคนทำนะแล้วก็มาตรฐานทุกอย่างตรงหมดทุกอย่างอะไรหมดนะมันไม่เป็นศูนย์เหรียญหรอกครับ
ม อืม
อืม
มันเป็นเรื่องของการตลาดมันจะ
อืม
มันยังอยู่ในเมืองไทย
มี
อืม
มัน break even มันจะมีอีกมาตรฐานหนึ่งขึ้นมาทันทีฉะนั้นสิ่งที่เราต้องไปควบคุมคือหนึ่งเจ้าของบริษัทนี่เป็นคนไทยไหม
อ
อืม
สองมาตรฐานเราได้
ืม
เข้าเป้าไหมผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ สมมติว่าเรามีพวกเขาเรียกว่าพวกคล้ายๆเห็นไหมที่เขา เอางี้ง่ายที่สุดเลยเรือร่มที่ภูเก็ต
ค่ะ
เรือลำนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะสร้างกันจริงๆต้นทุนต้องสร้างประมาณ30 กว่าล้านบาท แต่ต้นทุนเรือลำนั้น11 ล้าน
อืม
ประหยัดไปตั้ง3 เท่า แล้วประหยัดไป3 เท่าเกิดอะไรขึ้นเรือไม่ได้มาตรฐานสิ
อืม
อืม
พอเรือไม่ได้มาตรฐานเนี่ย เขาไปเอาทรายเอาปูนเนี่ย ไปถ่วงคือเรือมันออกมาไม่มาตรฐานมันก็เลยไม่ มันยังไงอ่ะมันเอียงอ่ะเอียงข้างอ่ะ มันใช้วิธีถ่วงเอา ก็เลยมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้ แล้วอันที่สองคือ การจัดการธุรกิจเนี่ย ทั้งที่รู้ว่า คลื่นลมมาแล้วเนี่ย เรือลำอื่นก็ไม่ออกแล้ว คือเรือมันวิ่งไปที่เกาะฝั่งตรงข้ามนะ
อืม
เขาไม่ออกเรือแล้วเขาให้หยุด แต่ว่าพอเรือนี้ก็จัดการทัวร์เนี่ย ทำให้เขาอะ สั่งให้เรือกลับ
อืม
คือไม่ต้องสนใจเรื่องความปลอดภัย
อืม
ค่ะ
สั่งให้เรือกลับก็เลยเรือล่มอันนี้
อื
ชัดมาก
ม
อืมตอนนี้
มันก็คือการดูแลอืมอืมการดูแลมาตรฐานค่ะ
อันนี้คือเรื่องมาตรฐาน ครับดังนั้นทัวร์ศูนย์เหรียญคือลักษณะนี้ชัดครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้อยากฝากหน่อยละกันนะคะในช่วงท้ายว่างั้นอะไรที่ถ้ามองในมุมของการท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะให้ รัฐบาลอันล่าสุดเนี้ยลงมาทำอย่างเร่งด่วนเลยเพื่อจะทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เราประเมินไว้ว่ามันจะเป็นไปตามเป้าเท่านั้นเท่านี้ทำได้สำเร็จแล้วก็ยกระดับเรื่องของการท่องเที่ยวเราด้วยค่ะ
คือจริงๆเรื่องตัวเลขผมไม่เคยห่วงนะ
อืม
ผมห่วงเม็ดเงินมากกว่า
ค่ะ
ตัวเลขผมคิดว่าถึงและอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวเลขมันเป็นตัวชี้ก็เลยทำให้ถ้าเกิดเราเป็นเล่นแต่ตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยทำให้รัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องเอาสร้างตัวเลขขึ้นมา
อืม
ผมยกตัวอย่างนะฮะมันมีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งนะครับ ต้องที่ตัวเลขที่เมื่อกี้ผมให้ ที่เล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งคือจีนอันดับสองคือมาเลอันดับสามคืออินเดียเนี่ย
ค่ะ
แล้วมีอันดับหกเนี่ย ลาว
อืม
เข้ามาประมาณ 800,000 คน
ค่ะ
จนถึงวันที่15 สิงหาเนี่ยผมก็จะ ทั้งคุณกุ้งคุณนุ้ยคุณคิดว่าเยอะขนาดนั้นไหม
อืม
คือเราอาจจะยังไม่รู้สึกแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าวิธีการแบบกับเก็บตัวเลขเขาก็อาจจะมีวิธีที่มันที่เราอาจจะไม่รู้ไงคะ
ผมยกไปผมเล่าเรื่องนึงให้ฟังนะ
อืม
ตอนนี้มีคนลาวเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยเยอะมากเลย
อืมใช่
อืม
แล้วทุกเดือนเนี่ยนะแต่พวกที่ยังจดทะเบียนไม่เสร็จทุกเดือนเขาต้องไปที่ชายแดนไป
ค่ะ
จ็อบกลับมานะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย เป็นนักท่องเที่ยวไหม
อืม
เอาก็
แล้วคนคนเดียวกันนี่ต้องไปทุกเดือนนะ
มาทำงานอืม อืม
อย่างเงี้ย วันวันนี้เป็นหลักพันคนนะ
อ
อืมื
ม
ก็ลองคูณจำนวนคนไปดู
ค่ะ
ตรงนี้ก็ปาไปหลายแสนแล้ว
อืม
อื ม
ตัวนี้ไม่ใช่รายได้
อืมอืม
ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะผมไม่ได้บอกว่า คนกลุ่มนี้ไม่ดีนะมันเป็นแรงงาน
ค่ะ
มันไม่ควรถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวแต่มันเป็นตัวเลขที่มันสามารถโชว์ได้
อ๋อ อ๋อมันอาจจะมีเรื่องของค่ะค่ะการ
จากตม. อย่างเงี้ยฉะนั้นผมอยากให้เห็นเม็ดเงินด้วยเห็น
คัดกรองการแยกประเภท อืม
คนเข้ามาแล้วมันใช้เงินแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวจริงอยู่ตรงไหน
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเกิดตัวเลขก็อย่างที่บอกนะแต่ว่ายังไงก็ตามผมเข้าใจว่ารัฐบาลรู้แหละ
อืม
ค่ะ
นะครับก็หวังว่า มีนายกคนใหม่
ค่ะ
กระทรวงก็อยู่ที่กระทรวงในมือของตัวเองนะแต่ก็นิดนึง
ค่ะ
อย่าไปมองซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวที่จะดึงนักท่องเที่ยวได้เยอะ
อืม
มากจนเกินไป
อืม
อืม
ไม่นั้นเรา weight เงิน weight ผิด
ค่ะ
<laughs> ตรงไปตรงมานะ
อ่า
อ่า
ก็ฝากโจทย์ไว้นะคะให้กับรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทำต่อเพราะว่านี่ก็จะเข้าสู่อีกไม่กี่เดือนก็เป็น
ก็ อืม
high season อีกแล้วนะคะก็หวังว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวของเราก็จะฟื้นตัวได้ดีขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณสุรวัฒน์คะ
ยินดีครับอาจจะลึกไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะคะวันนี้ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกุ้ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
อ่า